และผู้ประกอบการรายต่อไปคือนักธุรกิจมากประสบการณ์ที่พัฒนาเครื่องบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำใสไว้ใช้ในโรงงาน
ผมกันพงษ์หล่อพิพัฒน์ founder ของ ซี ดี Tech นะครับ วันนี้ปัญหาใหญ่ของบ้านเราก็คือเรื่องน้ำไม่พอใช้นะครับสำหรับอุตสาหกรรม วิธีการแก้ไขหนึ่งรัฐบาลก็ให้ขุดน้ำบาดาลลงไปกิโลหนึ่งแล้วตอนนี้ อันที่สองก็คือการบำบัดและรีไซเคิลกลับมา การบำบัดและรีไซเคิลกลับมาเนี่ยมีการลงทุนที่สูง มีการใช้พื้นที่ที่เยอะ ต้องมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ มีจุลินทรีย์ มีเติมอากาศ มีเอาสารเคมีเพื่อตกตะกอนอะไรมากมาย ผมได้ค้นคว้าเรื่องพวกนี้มา ห้า ปีเนี่ยเพื่อที่จะย่นย่อระบบทั้งหมดลงมา ให้เหลือเพียงพริบตาเดียว ระบบ ซี ดี Tech เนี่ยน้ำจะผ่านเข้าเซลล์ เพราะฉะนั้นอีออนบวกลบทั้งหลายเนี่ยจะตกเป็นตะกอนใหญ่ แล้วเราจะกรองออกได้ โดยที่สารเคมีเราไม่จำเป็นต้องใช้ สิ่งที่ได้ก็คือว่าเชื้อโรคในน้ำเนี่ยหัวท้ายตายเรียบจุลชีพทั้งหลายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสเกลได้ตั้งแต่ ยี่สิบ คิวถึงเป็นหมื่นคิว สมมุติเรามีลายผลิต สี่ห้า ที่เนี่ยเรากระจายได้ เพราะทั้งหมดเนี่ยทำในประเทศไทยทั้งหมด เราได้ทดสอบกับอุตสาหกรรมที่ทำชุบกาวไนซ์อุตสาหกรรมพิมพ์ย้อมกล่องกระดาษสีที่เหลือที่เป็นปัญหา อันนั้นเราสามารถที่จะจัดการได้ให้กลับมาเป็นน้ำปกติ ก็เลยคิดว่ามันมีผู้ประกอบการที่รอใช้ระบบนี้อีกหลายร้อยหลายพันโรงงาน วันนี้เนี่ยผมเรียนเชิญท่านทุน สิบ ล้าน ในหุ้นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะแลกให้ครับ
สิบล้านสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับผม
มูลค่ากันร้อยล้าน
ครับ
ขายยังครับ
เราจะทำ contract กับโรงงานระยะยาว สิบ ปี แล้วเราก็เก็บเป็นรายเดือน
ตอนนี้ได้กี่โรงงานแล้วคะที่เป็น contract
มีแค่หนึ่งโรงงาน
แล้วมันเป็นไงฮะ return ในการติดตั้งไปแล้ว สิ่งที่เราเก็บ สิบ ปีเนี่ย
อาร์ โอ ไอ ไม่เกิน สาม ปี Reference เขาถามว่ามีไหม ผมบอกผมไม่มีครับ คุณมีมาตรฐานนู่นนั่นนี่ไหมไม่มีครับ ผมเอาแมวมาจับหนูให้คุณดูดีกว่า
ทำมานานเนี่ยครับ
เพิ่งเริ่มปีนี้
เพิ่งเริ่ม
ได้เอาน้ำที่สมมติออกมาจากการกรองจากเครื่องนี้เอามาตรวจไหมครับ
มันทำได้ถึง อาร์ โอ แต่ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าเอาไปรีไซเคิลในระบบก็ไม่จำเป็นก็ระดับน้ำประปาทั่วไป
ก็เอากลับไปใช้กับการไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้การรดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆใช่ไหมครับ
มันทำได้ดีกว่านั้น คือมันสามารถเอากลับไประบบเลย อย่างสมมุติว่า cooling tower เนี่ย bleed ออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่เขา consider เป็นน้ำเสีย ผมถามว่าทำไมคุณไปลงบ่อ มันยิ่ง complex เข้าไปใหญ่ ทำไมออกมาแล้วปุ๊บ ผ่านนี่ปุ๊บ return กลับไปเลย นะฮะ มัน มันง่ายกว่าเยอะ
โรงงานผลิตเครื่องนี้ของคุณอยู่ที่ไหน
ผมใช้ outsource หมด
ไอ้เครื่องแบบนี้หรือว่าเครื่องคล้ายๆแบบนี้
ครับ อืม
ในท้องตลาดนี่มีเยอะไหมครับ
มันมีเราเรียกว่า electrolysis
ครับ
ซึ่งมันเป็นระบบไฟ ดี ซี เหมือนเราชุบทองนะ แต่ของผมเป็นรายแรกที่เอาไฟสลับมาใช้ เพราะนั้นมันจะไม่มีการสึก
ไฟสลับ
อิเล็กโทรดมันจะ balance กัน
ก็คือมันก็ตกตะกอนลงมาเรื่อยๆอย่างนี้
พอน้ำมันผ่านเข้าไปเนี่ยอีออนบวกอีออนลบมันจะ shake hand แล้วก็ตกเป็นตะกอนแล้วเราก็ไปกรองออก
มี safety ยังไงครับ
น้ำมันจะอยู่ในนี้ไฟฟ้ามันจะอยู่ในนี้ไอ้ตรงที่มันอยู่ข้างนอกนี่มันจะไม่มีผลเลย คือมันทำปฏิกิริยาเฉพาะในขั้วอิเล็กโทรดที่อยู่ข้างในปอมพลาสติกตัวนี้เท่านั้นนะ
ถ้าขายเครื่องหนึ่งเท่าไหร่คะ
อย่างน้อยก็ต้องมีสองล้านถึงห้าล้าน แล้วแต่เคสว่าน้ำประมาณไหนเราต้องโปรแกรมอย่างไร
อ่า
แล้วคนที่ลงทุนสิบล้านเนี่ยคิดว่าจะได้อะไรบ้างครับ
ผมว่าหลังอย่างนั้นท่านอาจจะลงมากกว่านั้น เพราะว่า เพราะว่าสิบล้านนี่ผมทำ
<laughs> ยังยังใจเย็นๆเอาอันนี้
ผมทำสองที่แล้วถ้าเกิดคุณเห็นยิวปีหนึ่งสิบห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ายังไงท่านก็ต้องคันมือแหละ
ไม่สิบห้าสิบแปดมันของร้อยเปอร์เซ็นต์ไงฮะ
เออ เออ
อืม
แต่คนที่ลงทุนใดมันได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์ไงฮะ
เออเออ ใช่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 
ครับ
เดี๋ยวนะถ้าคุณตอบอย่างนั้นแล้วแปลว่าคนที่ลงสิบล้านแล้วต้องเตรียมตัวลงเพิ่มป่ะ
เป็นไปได้ครับ เพราะว่ามีอีกเป็นร้อยโรงงานที่เขารอที่เขามี pain point อยู่นะวันนี้เนี่ย
แต่ผมกำลังถามเรื่องของทุนก่อน
อ่า
ผมถึงถามว่าคนที่ลงสิบล้านเนี่ยจะได้อะไร
ผมชวนท่านไป exit ที่ตลาดครับ
ตลาดไหนเพราะตลาดมีหลายแบบแล้วตลาดนัดก็มี <laughs> แต่ไอ้สิบล้านนี่เอาไปทำโครงการเพิ่มใช่ไหม
ใช่ ผมเผื่อ อาร์ แอนด์ ดี ไว้ประมาณล้านห้า
ที่เหลือก็คือไปลงทุน
อ่าที่เหลือก็คือ run project เลย
การโปรเจกต์คือพร้อมขายใช่ไหมผลิตขายผลิตขาย
คือมีทั้งขายส่วนหนึ่ง
อ่าผลิตส่งลูกค้าแต่ใน
อ่าด้วย
วันนี้ที่มารายการ Shark Tank เนี่ยให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสเข้าไป ยุ่งกับธุรกิจคุณได้เลย
ผมอนุญาตให้ยุ่งแล้วกัน
<laughs>
<laughs>
น่ารัก น่ารัก
ผมมองว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะสำหรับตัวผมนะคือเทคโนโลยีไม่ได้ซับซ้อนนะ
ครับ
สามารถจะผลิตเองดีไซน์ใหม่ได้คู่แข่งขันก็อีกเยอะแยะไปหมดมีความเสี่ยงเยอะผมคิดว่ามันไม่น่าจะลงทุนผมขอผ่านแล้วกันครับสำหรับผม
แปลว่าอันนี้ไม่ใช่เฉพาะโรงงานเนี่ยผมเห็นโรงแรมโรงพยาบาลทุกที่
โรงพยาบาลที่ไม่มีที่ต้องการขยายเตียงแต่ว่าบ่อน้ำเสียขยายไม่ได้ เราสามารถที่จะเข้าไปช่วยได้
อืม แล้วอย่างนี้ใครขายอะครับทุกวันนี้
ผมมี dealer เพราะนั้นผมก็จะขายเฉพาะตัวหลักให้เขาแล้วนอกนั้นพวก accessory การเดินท่อประกอบอะไรพวกนั้นเขาสามารถนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดที่ถือสิทธิ์ของผมเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้และ programming ผมมีไมโครโปรเซสเซอร์ที่เขาต้องซื้อ
ผมผ่านนะครับผมคิดว่ามันยังมันยัง
ครับผม
early ไปครับสำหรับผมครับ
ครับ
เอางี้เลยผม offer สิบล้านแต่ขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ตอนนี้ถือหุ้นกันยังไงครับในบริษัท
ครอบครัวหมดนะฮะ
ก็คือครอบครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ใช่สามารถ reset ได้
แบบนี้คุณกิตบอกห้าสิบก็ก็โอเคสมมติถ้าสมมติว่าครอบครัวเขาโอเคก็โอเคใช่ไหมฮะ
ฮะ
แกจะไม่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
แกนี่
เดี๋ยว สมมติเราไปขายเนี่ยต้นทุนคุณบอกว่าคืนทุนสามปีเนี่ยแต่ว่าต้นทุนของเครื่องจริงๆสมมติผมซื้อขาดเนี่ยกำไรจะเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวมือฮาร์ดแวร์เนี่ยโอเคผมมี margin เบื้องต้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อุตสาหกรรมทุกอย่างเนี่ยมันมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วนะเพราะว่าจริงๆบริษัทใหญ่อย่างของเราเองเนี่ยมันก็จะมีโรงบำบัดน้ำเสียที่มันเป็นมูลค่ามหาศาลซึ่งไอ้ตัวนี้อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ อ่ะโอเค ผม offer คุณ คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องตัวนี้แต่ผมก็มีบริษัทซึ่งเป็น SME บริษัทเล็กๆซึ่งมันก็สามารถเอาไปลองทดลองใช้ได้นะครับก็เลยคิดว่าจะ
ครับ
offer สิบล้านที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตัว Product เนี่ยคือดูแล้วเป็นไปได้มากแต่ก็ยังไม่ถึงคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะมองแล้วก็ยังน่าสนใจแต่มีความเสี่ยงอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นขอเสนอที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผู้ประกอบการเครื่องบำบัดน้ำเสียได้รับโอกาสจาก shark สามท่าน คือ shark กฤษเสนอที่ สิบ ล้านบาทแลกกับหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ shark เต้และ shark จริงเสนอเท่ากันที่ สิบ ล้านบาทแลกกับหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกอบการจะตัดสินใจอย่างไรไปฟังกันครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสักสามนาที
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ ถ้าผมไม่เปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณเต้ก็ห้าสิบ
สรุปจริงๆช่วยเขาใช่ไหม
เอาหนักกว่าผม
สรุปว่าคือคุณกิตขอที่ห้าสิบ คุณเต้ขอที่สี่สิบแล้วก็คุณจริงขอที่สี่สิบตกลงอยู่คิดว่าไง
โอเคครับตกลงกลับมาแล้วตัดสินใจเลือก shark คนไหนครับ
ขออนุญาตให้เหตุผลนิดนึงว่าทำไม
ครับผม
ถึงได้ offer ก่อนเลยอยากจะให้ธุรกิจนี้มันเกิดเป็นธุรกิจจริงๆคือไม่ใช่ลงไปแล้วเนี่ยเราไปแช่เอาเงินสิบล้านล้านห้าไปทำ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี แปดล้านห้าไปทำอีกสองโครงการนะเรามองไปไกลกว่านั้นเยอะนั่นคือสาเหตุที่ขอ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอยากจะทำมูลค่าให้มันสูง
ก็กรรมการอีกท่านอาจจะเสนอมาที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากจะเรียนเสนอ shark จริงกับ shark เต้ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ทั้งสองท่านร่วมกัน เพื่อที่จะสปอนเซอร์เราตรงนี้
เราทำด้วยกันเนี่ย เราสามารถจะพาเขาไปได้ถึงสิ่งที่เขาอยากจะไปป่ะ
เอาเป็นว่าถ้ามีคุณเต้เข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เป็น value added ที่คิดว่าเราสองคนเนี่ยทำได้เพียงแต่ข้อจำกัดที่เราสองคนอยากจะร่วมกันเนี่ยมันคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง
ในอดีตสิงห์เคย support ผมในเรื่องของกีฬานะครับอันนี้ถือเป็นความประทับใจส่วนตัวแล้วกัน
ครับ
อ่า
นะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นรับดีลตามที่คุณอาเสนอกันนะครับที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ได้ค่ะตามกันค่ะรวมกันมันกว่าอยู่แล้ว
ยินดีด้วยนะครับคุณอาครับ
ยินดีด้วยครับ
คุณครับยินดีด้วยครับ
ดีครับ
ผมคิดว่าคงไม่ทำให้คุณเต้ผิดหวัง แล้วเราสามารถที่จะ นำเทคโนโลยีตัวนี้ไปช่วยผู้ประกอบการรายอื่นได้ทั่วประเทศแล้วรวมไปถึงคนอื่นทั่วโลกด้วยครับ